สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาสรุปตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาทุกสำนักดังนะคะมีอยู่นี่หกสำนักดังย่านพี่น้องลืมค่ะพี่น้องซ้อเขียวก็เลยต้องมาทวนให้พี่น้องฟังคิดว่าลงท่านแท้แน่นอนนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะพี่น้องคะอ่ะเฮาบ่รอช้าตามตัวเลขกันต่อในหวยลาวพัฒนาหกสำนักดังแตกทุกสำนักเลยค่ะพี่น้องงวดวันที่สิบหกอ่างวดวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดกันได้เลยค่ะ ค่ะพี่น้องคะกลับมาสรุปตัวเลขแนวทางทุกสำนักดังนะคะในหกสำนักดังนะคะสำหรับเซียนแรกค่ะอาจารย์เซียนกุดจับเนาะแตกชุดบนมาเลยนะคะวังหันแตกตรงๆค่ะพี่น้องเลขห้าหกค่ะพี่น้องแตกมาตรงๆเลยนะคะอาจารย์เซียนกุดจับนี่สามารถแตกได้ทั้งหกตัวหน้า วิ่นได้เบิดทุกรูปแบบนะคะบางที่ก็กอดข้อรัดกันมากค่ะพี่น้องนะคะชุดวินชุดนี้นะคะวิ่ง อของอาจารย์เซียนกุดจับนะคะงวดวันที่สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งหนึ่งวิ่งเจ็ดบนล่างนะคะ เลขติดนะคะคือชุดวินมีสามมีสี่มีห้ามีสองนะคะจับคู่เด่นให้หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสองนะคะ แล้วก็จับคู่รองให้หนึ่งสามและเจ็ดสามค่ะพี่น้องแคปหน้าจอค่ะพี่น้องคะ ค่ะหวยลาวเซียนกุดจับอีกรอบหนึ่งค่ะสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งหนึ่งกับเจ็ดบนล่างเลขติดมีสามมีสี่มีห้ามีสองจับคู่เด่นให้หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดสองนะคะส่วนเลขตัวรองนะคะคู่รองก็มีหนึ่งสามกับเจ็ดสามนะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอให้ท่านค่ะพี่น้องตามเซียนต่อไปค่ะพี่น้องคะ ทุกเซียนมีแต่แตกปังๆนะคะพี่น้องแตกเบิดคู่เซียนค่ะที่อยู่นี่เนาะ ค่ะแล้วก็หวยลาวเซียนอุดรนะคะลาวพัฒนาเซียนอุดรนี่ก็มาในชุดวินคือกัน แตกตัวหนาคือกันอันนี้ก็มาคือกันได้พี่น้อง แตกบนงวดเมื่อกี้นี้นะคะแตกบนห้าหกนะคะแล้วก็ แถมยังเป็นหกตัวหน้าให้เราด้วยนะคะพี่น้อง อ่าหกตัวหน้าให้เราอีกต่างหากนะคะแล้วก็อย่าลืมว่ามันจะกอดข้อรัดกันมาด้วยนะคะในชุดวินจะกอดคอรัดกันมาค่ะพี่น้อง หวยลาวเซียนอุดรสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งสี่วิ่งห้าบนล่างนะคะเลขติดมีหนึ่งมีสองมีห้ามีเจ็ดนะคะส่วนจับคู่เด่นให้สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สามสอง สามห้า สามเจ็ดนะคะคู่รองสี่หนึ่งและสามหนึ่งนะคะตัวกันสองห้าและสองเจ็ดค่ะพี่น้องงวดวังหันแตกตัวกันเด้อพี่น้องอย่าลืมว่าในตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์ออกได้หมดนะคะไม่ว่าจะคู่รองหรือตัวกันนะคะงวดวันหันออกตัวกันค่ะพี่น้องตรงๆเลยห้าหกนะคะ หวยลาวเซียนอุดรนะคะ สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งสี่กับห้าบนล่างเลขติดมีหนึ่งมีสองมีห้ามีเจ็ดจับคู่เด่นให้สี่สอง สี่ห้า สี่เจ็ด สามสอง สามห้า สามเจ็ด ส่วนคู่รอง สี่หนึ่ง สามหนึ่ง นะคะ ตัวกัน สองห้า และ สองเจ็ด ค่ะพี่น้อง ค่ะ กลับไปตามต่อกับเซียนคนต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ ทุกเซียนปังๆเลยนะคะ อ่ะอันนี้ก็หวยลาวพ่อสารวัตรนะคะพี่น้อง อืมหวยลาวพัฒนาพ่อสารวัตรสิบห้ากคหกเจ็ดนะคะจับคู่ให้สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปดนะคะเด่นไปที่สามบนล่างนะคะวิ่งสามบนล่าง เม็ดเดียวเอาเอาเอาพี่น้องอ่ะวิ่งสามบนล่างเม็ดเดียวนะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอยท่านค่ะหวยลาวพ่อสารวัตรนะคะ สิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดจับคู่ให้สองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปดวิ่งสามบนล่างเม็ดเดียวค่ะพี่น้องแคปหน้าจอท่านเราเนาะ ค่ะ ผู้ใดที่จดบ่ท่านก็ จดไหมค่ะพี่น้องลาวพัฒนาพ่อสารวัตรเนาะ สิบห้ากรกฎาคมสองหก สองเจ็ด สองแปด สามหก สามเจ็ด สามแปดวิ่งสามบนล่างค่ะ เส้นทุกเส้นในนี่การันตีเลยว่าแตกปังๆนะคะ ไม่มีเส้นไหนที่ไม่แตกแตกทุกเส้นนะคะ อ่า อ่าหวยลาวเซียนยโสค่ะพี่น้องแตกตัวหนาว่างั้นอืมเซียนสารวัตรแตกวิ่งเนาะ ค่ะอันนี้หวยลาวเซียนยโสสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดจับคู่ให้นะคะห้าเก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ดและสองหกค่ะเน้นหกตัวหน้านะคะงวดที่แล้วแตกศูนย์สองตัวหน้าตรงๆเลยนะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอทวนให้อีกรอบนึงจดให้ท่านค่ะพี่น้อง อ่าหวยลาวเซียนยโสค่ะสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดจับคู่ให้ห้าเก้า ศูนย์หก ศูนย์ห้า หนึ่งเจ็ด สองหกเน้นหกตัวหน้าค่ะพี่น้องอ่ะ เด่นไปที่ห้าเก้ากับศูนย์หกพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยค่ะพี่น้องคะ ตามเซียนต่อไปค่ะพี่น้อง เมื่อนี้มันฝนตกเหตุงานก็ยากๆอยู่เนาะพี่น้องแต่ปะนั้นก็ยังได้ลงคลิปหลายคลิปอยู่ เบิ่งกับว่าท่านบุละพี่น้องก็ได้ลงหน่อยลงหลายเอา อ่าหวยลาวพัฒนาผู้ใหญ่ใจดีนะคะเมื่อกี้แตกไปสองอย่างเลยนะคะแตกเครื่องตัวหน้าแตกเครื่องห้าหกค่ะพี่น้องเอาลองเบิ้งแตกหอดเก้าศูนย์มานะ มันเสี้ยนได้ดอกแตกเครื่องเก้าศูนย์พร้อมพี่น้องอ่า วานเป็นผู้ใหญ่ใจดีนี่ละนะคะแตกเก้าศูนย์ด้วยนะคะ เออแตกเก้าศูนย์พร้อมแล้วกัน แตก วิ่งบนล่างเบิดซูเซียนค่ะพี่น้อง นะคะเวลาพัฒนาผู้ใหญ่ใจดีนะคะสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งสองวิ่งห้าบนล่างเลขติดมีหนึ่งมีสามมีสี่มีเจ็ดจับคู่เด่นให้สองสาม สองสี่ สองเจ็ด หนึ่งห้า สี่ห้า เจ็ดห้าคู่รองสองหนึ่ง สามห้าตัวกันสองห้า หนึ่งเจ็ดและสี่เจ็ดค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอกันพี่น้อง รัวๆเลยนะคะพี่น้อง ใส่เต็มที่เลยพี่น้องวันนี้หกสำนักมาให้ชุดเต็มเลยนะคะแตกทุกเซียนค่ะที่เว้ามานี่บ่มีเซียนใดที่บ่แตกนะคะหวยลาวผู้ใหญ่ใจดีนะคะสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งสองวิ่งห้าบนล่างเลขติดมีหนึ่งมีสามมีสี่มีเจ็ดจับคู่ให้สองสาม สองสี่ สองเจ็ด หนึ่งห้า สี่ห้า เจ็ดห้าคู่รองสองหนึ่ง สามห้าตัวกันสองห้า หนึ่งเจ็ด สี่เจ็ดค่ะอ่ะแคปหน้าจอให้เรียบร้อยค่ะคุณพ่อคุณแม่ค่ะค่ะเราก็ไปตามเซียนใหม่ต่อไปค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเซียนนี้เป็นเซียนสุดท้ายนะคะพี่น้องเซียนสุดท้ายค่ะหวยลาวพัฒนาคุณลุงส่งสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งเก้ากับสามบนล่างเลขติดมีสองอ่าเลขติดมีศูนย์มีสองมีแปดนะคะจับคู่เด่นให้เก้าศูนย์ เก้าแปด ศูนย์สาม สามแปดคู่รองนะคะเก้าสอง สองสามระวังเก้าเก้าจับคู่สามตัวให้สามเก้าศูนย์ ห้าเก้าแปด สองศูนย์สาม ศูนย์สามแปดนะคะจับคู่เด่นให้สี่ตัวนะคะก็คือเก้าศูนย์สามแปดนะคะสามห้าเก้าแปดนะคะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเรียบร้อยเนาะค่ะสอบเขียวก็อยากให้พี่น้องเห็นตัวเลขจะๆกันนะคะแคปหน้าจอเด้อค่ะจดเอาอีกรอบนึงค่ะพี่น้องเวลาพัฒนาคุณลุงส่งนะคะสิบห้ากรกฎาคมหกเจ็ดวิ่งเก้ากับสามบนล่างเลขติดมีศูนย์มีสองมีแปดนะคะจับคู่เด่นให้เก้าศูนย์ เก้าแปด ศูนย์สาม อ่า สามแปดนะคะคู่รองเก้าสอง สองสามระวังเก้าเก้านะคะอ่าจับคู่สามตัวให้สามเก้าศูนย์ ห้าเก้าแปด สองศูนย์สาม ศูนย์สามแปดจับคู่สี่ตัวให้เก้าศูนย์สามแปด สามห้าเก้าแปดค่ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอยเรียบร้อยเนาะโชคดีไม่ใช่กันสุขุสุขคนค่ะอ่าซอเขียวกะขอฝากตอนพี่ตอนน้องไว้เพียงแค่นี้ค่ะโชคดีไม่ใช่กันสุขุสุขคนร่ำรวยเงินทองสมดังใจปรารถนาทุกสิ่งอย่างขอให้รวยกันทุกคนค่ะพี่น้องอ่ะซอเขียวอำลาพาจากพี่น้องไปเพียงแค่นี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ